ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเซลล์ต้นอีกเช่นเคย วันนี้ต้นจะพามาดูรถหนึ่งรุ่นนะครับของ โตโยต้า นะครับผมที่เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับบรรจุได้ เจ็ด ที่นั่งนะครับผมนั่นก็คือนะครับ Fortuner Leader S ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับสีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม มาต่อกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของ Fortuner Leader ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Bi Beam แอล อี ดี ครับผมมาพร้อมระบบไฟนะครับสูงต่ำอัตโนมัติเลยรุ่นนี้นะครับยังมีไฟตัดหมอกนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับผมอ่าทั้งหน้าทั้งหลังเลยดีไซน์ด้านหน้านะครับก็ออกแบบมาดุดันนะครับตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยรอบคันนะครับจะตกแต่งไปด้วยชุดแต่งสเกิร์ตนะครับสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับล้อนะครับล้อแม็ก Lenso นะครับขอบ สิบเจ็ด นิ้วลายสวยๆแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้ล้อ Lenso หรือว่าอยากได้ลายไหนสามารถเข้ามาสอบถามต้นได้เลยนะครับผม กระจกมองข้างสีดำเงานะครับพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมบันไดด้านข้างด้วยนะครับต่อมานะครับจะเป็นตัวซุ้มล้อซุ้มล้อจะมีขนาดอ่าใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมสีดำด้านสวยๆแบบนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้สามารถนะครับเข้ามาสอบถามต้นได้นะครับผมส่วนหลังคานะครับของตัวนี้จะมีเป็นสีดำนะครับ อ่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากให้ทางต้นนะครับทำเป็นสีดำให้ทางเราก็มีบริการนะครับทำสีเป็นสีดำให้แบบนี้เลยนะครับมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับผมส่วนไฟท้ายนะครับของ Fortuner Leader S นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอ่าเด่นๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับคิ้วท้ายนะครับพร้อมสัญลักษณ์ Fortuner สวยๆแบบนี้สเกิร์ตนะครับด้านหลังนี่เลยมีสีดำด้านนะครับดีไซน์ไม่เหมือนใครแน่นอนเดี๋ยวต้นจะพาไปชมด้านในนะครับว่ามีพื้นที่นะครับในการเก็บสัมภาระกว้างแค่ไหน อ่าครับผม ด้านท้ายนะครับจะมีพื้นที่นะครับไว้เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับผมเบาะสามารถนะครับพับเก็บด้านข้างได้นะครับแบบนี้เลยต่อมานะครับผมจะพาไปดูห้องโดยสารนะครับของเจ้า Fortuner Leader S ตัวนี้นะครับว่ามีพื้นที่นะครับภายในห้องโดยสารกว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปชมกันเลย มาต่อกันที่ภายในนะครับของ Fortuner Leader S นะครับนี่เลยพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอจะเป็นกึ่งอนาล็อกนะครับกึ่งดิจิตอลนะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้เลยตามสไตล์ Fortuner นะครับมาต่อกันที่นะครับหน้าจอหน้าจอคอนโซลกลางนะครับจะเป็นหน้าจอนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมอ่ารองรับหมดเลยนะครับครับผมส่วน แอร์นะครับก็จะเป็น แอร์นะครับดิจิตอลนะครับสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับถือว่าให้มาคุ้มเลยนะครับผมส่วนตัวเบาะนะครับเบาะของเจ้า Fortuner Leader S ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับอ่า ข้อดีของเบาะผ้านะครับคือจะมีความนิ่มนะครับผมอ่าทำความสะอาดนะครับได้ง่ายนะครับผมเบาะลายสวยๆแบบนี้เลยจุดเด่นของ Fortuner นะครับมาพร้อมกับคอนโซลนะครับผมสามารถเปิดได้นะครับสองช่องแบบนี้เลยมาต่อกันที่ตัวเกียร์นะครับอ่าเกียร์ก็จะเป็นนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมอ่าดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยส่วนอ่าช่องเก็บของด้านกลางนะครับถือว่าอ่าให้มาค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับส่วนด้านหน้านะครับรายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับซึ่งเป็นฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างนะครับอ่าพื้นที่นะครับนี่เลย เหลือๆเลยนะครับผมมีขนาดอ่ากว้างเลยทีเดียวครับผม อ่ามาพร้อมกับแอร์หลังนะครับสามารถอ่าปรับได้เลยซ้ายขวานะครับนี่ ครับผมอ่า นี่ครับส่วนอ่าคอนโซลกลางตรงนี้อ่ามาพร้อมกับอ่าที่ชาร์จนะครับขนาด สิบสอง โวลต์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผมมีปลั๊กนะครับแบบนี้เลยเหมาะมากนะครับสำหรับ ผู้บริหารนะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากทำงานนะครับในรถนะครับสามารถนั่งทำงานนะครับในรถได้เลยเพราะว่ามีไอตัวของ ปลั๊กนะครับขนาดหนึ่งร้อยวัตต์ตัวนี้ สามารถทำงานบนรถได้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner Leader S ตัวนี้ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้เป็นเจ้าของนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามต้นนะครับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับล้อนะครับ Lenso แท้นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้ววันนี้นะครับต้นมีแคมเปญพิเศษมาให้นะครับลูกค้านะครับที่ดาวนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถรับนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับผมอ่าถือว่าคุ้มเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเจ้าตัว Fortuner Leader S ตัวนี้นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามต้นได้เลยนะครับที่ Facebook นะครับเซลต้นโปรดี by โตโยต้า สุวรรณภูมินะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับต้นขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ